สวัสดีค่ะ พี่อ้อยจะพามาชม ผักกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง งามๆเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ แต่ เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยแยกเนาะแยกไปไว้ฝั่งนู้นด้วยนะคะ เพราะว่าทางด้านนี้พี่อ้อยก็จะปลูกเป็น ผักบุ้งนะคะ แต่ผักบุ้งก็ตัดไปทานบ่อยๆนะคะ ก็คือทำสุกี้เนาะ ก็ เหลือตรงนี้อยู่ไม่กี่ต้นนะคะ งามมากๆนะคะ ก็จะมีหนอน กินใบมั่งนะคะ ต้นใหญ่มากเลย ใกล้จะได้ตัดแล้วล่ะค่ะ มาดูตอนพี่อ้อยทำคลิปเนาะว่าพี่อ้อยจะทำ อะไรทานนะคะ แล้วก็ถ้าตัดแล้วก็คงจะต้องลงใหม่เนาะหรือว่าจะตัดแล้วปล่อยให้เขาแตกใหม่ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะสั้นมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ อ่ะ พามาดูฝั่งนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักที่ลงไว้เนาะ จะงามมากๆเลยนะคะ งามมากๆเลย